I'm ready.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ภารกิจล้มเหลว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ทีมของคุณพ่ายแพ้ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้ ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทำลายศัตรูให้ราบคาบระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอบคุณ
Move quietly.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Grenade. Double kill.
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว บุกบุกบุก
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้